เสียงปรบมือด้วยครับ กฤตินโกยกุลและภวิทย์สอนหลักทรัพย์ ครั้งที่1นะครับ ปรัชญา
Partner ครับพี่นัทที่ช่วยเล่น กันได้ วันนี้ก็ไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ก็เอาตัวรอดมาได้ แล้วก็ขอบคุณพี่อังปอพี่ก๊อตครับที่เล่นได้สุดยอดมากวันนี้สนุกมากครับ แล้วก็ขอบคุณลอนเทนนิส PTT ครับที่จัดรายการดีๆ ให้ ได้พัฒนาฝีมือกันต่อไป ขอบคุณ สิงห์นะครับ บริษัทสิงห์บุญรอด แล้วก็ขอบคุณพีระมิดครับเทนนิสอะคาเดมี่ ครับผมขอบคุณคณะกรรมการบอลบอยทุกท่านนะครับขอบคุณครับผม
ขอได้ไหม โอเคครับ